สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยบนสูตรเดิมนะคะงวดวันที่16ธันวาคม63ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่1ธันวานะคะงวดที่แล้วสูตรของเรา เข้าทั้งมีทั้งหมด11สูตรนะคะมันเข้ามา5สูตรก็คือสูตรที่3ที่4ที่5แล้วก็ สูตรที่8กับที่9นะคะซึ่งสูตรที่8ที่9นี้ลงคลิปให้แล้วนะคะก็คือ คลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ทันได้ดูนะคะก็ลอง ย้อนกลับไปดูนะคะ วิธีทำของสูตร2สูตรนี้ชนกันเพียงแค่1ตัวเดียวนะคะมีเลขเด่นสูตรละ4ตัวนะคะ2สูตรนี้ลงให้แล้วนะคะก็ ชนกันคือเลข1ตัวเดียวนะคะอีก3สูตรที่เหลือจะลงไว้ให้ในคลิปนี้นะคะสูตรนี้กับสูตรที่3ที่4กับที่5นะคะเรามาดูค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่การันตีว่าจะถูก 100% ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสูตรของเรา ก็จะมีเลขเด่นหลายตัวหน่อยนะคะสำหรับ สูตรที่2กับที่3นี่นะคะสูตร ที่2กับที่3มีเลขเด่นอยู่สูตรละ7ตัว เพื่อนๆอย่าเพิ่งบ่นนะคะว่ามันมีเลขหลายตัวเราก็ลองเอาจากสูตร2สูตรนี้ไปชนกับสูตรอื่นนะคะสูตรเดิมเรามีตั้ง5สูตรนะคะเมื่อชนกันแล้วมันก็จะได้เหลือ ตัดให้เหลือตัวที่น้อยลงนะคะถ้าสูตรมันเข้านะคะอย่างน้อยตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็เป็นตัวที่เราตัดออกเราก็จะได้เหลือน้อยลงนะคะจาก10ตัวจาก10ตัวเหลือ7ตัวก็ตัดไปทิ้งแล้วไป3ตัวนะคะแล้วก็เมื่อเอา2สูตรมาชนกันถ้าตัดลดลงอีกนะคะก็เหมือนกับเราตัดทิ้งไปเราก็จะลดต้นทุนในการลงทุนได้เยอะนะคะก่อนอื่นเรามาดูสูตรแรกนะคะสูตรแรกสูตรนี้นะคะ ก็งวดที่แล้วไม่ได้ ลงคลิปให้นะคะสำหรับสูตรนี้มันเข้ามาทั้งหมดตั้งแต่วันที่16สิงหานะคะ1 2 8งวดนะคะ8งวดยังไม่เคยหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นถามว่าเข้าไหมก็เข้าเหมือนกันแต่มันไม่ได้เข้าเฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวนะคะมันก็มีสลับหลักสิบมาบ้างนะคะแต่ว่าหลังจากวันที่16สิงหานะคะมันก็เข้ามาหลักหน่วยอย่างต่อเนื่องนะคะ8งวดเรามาดูค่ะว่าสูตรของเราใช้ ตัวไหนนะคะ สูตรของเราง่ายๆค่ะสำหรับ สูตรก็ใช้เพียงแค่ หลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบนบวกด้วย หลักสิบของ3ตัวครั้งที่2ค่ะ หลักร้อยก็คือ3หลักสิบครั้งที่2ก็คือ7นะคะ3บวก7ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะเลขเด่นตัวที่2บวก1ได้เป็น1นะคะ0บวก1ได้1เลขเด่นตัวที่3บวก3 1บวก3ได้เท่ากับ4นะคะเลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4นะคะ4บวก4ได้เท่ากับ8เราก็จะได้0 1 4 8คือเลขเด่นของ หลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 สิงหาคม 63 ผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 811 ซึ่งหลักหน่วยก็คือ 1 ตัวนี้นะคะ ตัวที่เราคำนวณได้ก็คือ 1 ก็มีนะคะ สูตรนี้มีเลขเด่นเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้น เราจะสามารถไปตัดกับ3สูตร2สูตรนี้ที่มันได้ 7 ตัวนะคะ เรามา สำหรับสูตรที่ 1 เรามาดูงวดของวันที่ 1 ธันวาคมนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ หลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบนก็คือ 6 นะคะ เป็น 6 บวกด้วยหลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 2 คือ 4 แบบนี้นะคะ6บวก4ได้เท่ากับ 10 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 0 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 เราบวกค่าคงที่ 1 ก็คือ 1 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 3 ก็ได้ 4 เลขเด่นตัวที่ 4 บวกค่าคงที่อีก 4 ได้เท่ากับ 8 เราก็จะได้ 0148 คือเลขเด่นของหลัก หน่วยบนงวดวันที่ 1 ธันวาคม 63 สูตรที่ 1 นะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้เข้ามา 12 งวดนะคะ มีเลขเด่นอยู่ ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ สูตรนี้ 12 งวด มันจะเข้าใน 10 หน่วย ครบ 10 หน่วยทั้งหมด 11 งวดนะคะ มันไม่ครบ 10 หน่วยเฉพาะงวดนี้นะคะ ก็สรุปแล้วก็คงจะเป็นสูตรของหลักหน่วยนะคะ เพราะว่ามันมีเฉพาะหลักหน่วย แค่ตัวเดียวนะคะสำหรับงวดนี้ แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นมีครบ 10 หน่วยหมดเลยนะคะ 11 งวด งวดที่ 12 เนี่ยเป็นแค่หลักหน่วยตัวเดียว เราก็เลยถือว่าเป็นหลักหน่วยนะคะ ถ้ามันจะกลับมาที่ 10 หน่วยอีกครั้งก็ ถือว่า ดีนะคะ สูตรของเรานะคะ เราใช้เพียงแค่หลัก 10 ของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 นะคะ หลัก 10 ของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ก็ดึงมาเป็นเลขเด่นตัวแรกตั้งไว้นะคะ หลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่ 2 บวกไปด้านขวามือทีละ 1 นะคะ ก็เป็น 7 และ 8 นะคะ ที่ 2 ที่ 3 นะคะ หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นอีก 4 ตัวที่เหลือ เราก็นับถอยหลังลงไปอีกทีละ 1 4 ครั้งนะคะ ก็ 5 4 3 2 นะคะ เราก็จะได้เลขเด่นก็คือ 2 3 4 5 6 7 8 มี 7 ตัวนะคะ เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 1 ธันวาคม 63 สูตรที่ 2 นะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 เราก็ใช้ หลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 3 นะคะ หลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 3 บวกด้วยค่าคงที่ 6 นะคะ หลัก 10 คือ 0 บวก 6 ก็จะได้เท่ากับ 6 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวที่ 2 บวก 1 ก็ได้ 7 เลขเด่นตัวที่ 3 บวก 1 ได้ 8 เลขเด่นตัวที่ 4 บวก 3 ได้ 11 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 1 เลขเด่นตัวที่ 5 บวก 1 ก็จะได้2เลขเด่นตัวที่6บวก1ได้3เลขเด่นตัวที่7บวก1ได้4ค่ะ สูตร นี้นะคะ2สูตรนี้ได้ลงคลิปในงวดก่อนให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าจะตั้งชื่อว่าเป็นหน่วยบน มาครบ10หน่วยนะคะ สูตรหน่วยบนแล้วก็สูตรมาครบ10หน่วยนะคะ2สูตรนี้ ซึ่งตอนนี้ วันนี้มันมีมาครบ10หน่วยไหมมันสูตรนี้ไม่ครบ10หน่วยมีเฉพาะหน่วยตัวเดียวนะคะก่อนหน้านั้น12งวดก็มาครบ10หน่วยบางครั้งก็เป็น10ร้อยหน่วยเลยนะคะมาครบ3ตัวนะคะก็ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อนะคะเมื่อเราดู3สูตรที่ชนกัน3สูตรที่ชนกันมี ที่เลขไหนบ้างสำหรับ หลักหน่วยนะคะ มีเลข4ชนกัน เดี๋ยวจะวงให้ดูนะคะว่า ตัวที่มันชัดๆ มี4 4อันนี้ชน4ครบ3สูตรนะคะหลังจากนั้นก็ มี8อีกตัวหนึ่งนะคะที่มัน ครบ3สูตรนะคะ ตัวนี้นะคะ8ครบ3สูตร มีครบ3สูตรเพียงแค่2ตัวก็คือ4กับ8นะคะ4กับ8ก็ มี4กับ8ครบ3สูตรผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ994นะคะ994ซึ่งหลักหน่วยก็คือ4นะคะหลักหน่วยก็คือ4ตัวที่เราคำนวณได้ตัวที่ ชนกันครบ3สูตรก็คือ4ก็มานะคะก็มา ค่ะ ก็ลองดูนะคะวันที่16ธันวาคม63เรามาดูว่าสูตรของเราจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะ สูตรแรก หลักร้อยบนนะคะหลักร้อยบนก็คือ9นะคะ บวกด้วยหลัก10ของ3ตัว ครั้งที่2นะคะ3หลัก10 3ตัวครั้งที่2ก็คือ7นะคะ9บวก7ได้เท่ากับ16เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ6เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็เป็น7เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่3ก็เป็น10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4ก็ได้เท่ากับ4นะคะก็จะได้6704คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่16ธันวาคม63สูตรแรกนะคะต่อไปดูสูตรที่2เลยนะคะสูตรที่2หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ9 ดึงมาไว้นี่กัน แล้วเราจะหาเลขเด่น ตัวอีก6ตัวนะคะบวกไปด้านขวามือทีละ1 2ครั้งนะคะก็คือ10 11นะคะให้เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะหลังจากนั้นเราจะ นับถอยหลังอีก4ตัวนะคะครั้งทีละ1นะคะก็เป็น8 7 6 5 5 6 7 8 9 0 1คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่16ธันวาคม63สูตรที่2นะคะ ต่อไปดูสูตรที่3สูตรที่3ใช้หลัก10ของ3ตัวครั้งที่3ก็คือ8นะคะ หลัก10ของ3ตัวครั้งที่3คือ8บวกค่าคงที่6 8บวก6ได้เท่ากับ14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4นะคะหลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่2ก็บวกค่าคงที่1ก็เป็น5ตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น6ตัวที่4บวกค่าคงที่3เป็น9ตัวที่5บวกค่าคงที่1เป็น10เอาหลักหน่วยมาก็คือ0นะคะตัวที่6บวกค่าคงที่1ก็เป็น1ตัวที่7บวก1เป็น2ก็จะได้4 5 6 9 0 1 2คือเลขเด่นของหลักหน่วยบน งวดวันที่16ธันวาคม63สูตรที่3นะคะซึ่ง3สูตรนี้ ตัวที่มันชนกันครบทั้ง3สูตรนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่ชนกันครบ3สูตรจะมี0นะคะ มี0มี0สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3มี0นะคะ สูตรที่1มี6 2มี6 3มี6ก็มี6นะคะ แล้วสูตรไหนอีก ค่ะก็มี2ตัวนะคะก็ที่ชนกันครบ3สูตรมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ2ตัวเท่านั้นตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนงวดวันที่16ธันวาคม63เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะมาไหมสำหรับตัวที่ชนกันครบ3สูตรหรือว่าถ้าใครบอกว่ามันคือเลขดับหรือยังไม่มั่นใจว่ามันจะมาต่อไหมลองเอา3สูตรนี้ไปชนกับ3สูตรที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านั้น2สูตรที่ลงให้ก่อนหน้านั้นนะคะซึ่ง2สูตรที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านั้นตัวที่ชนกันครบ2สูตรก็คือ1ตัวเดียวนะคะแต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มาทั้ง2สูตร มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด นะคะมันก็จะต้อง ไม่ใช่ตัวที่มันชนกันครบทั้ง2สูตรแน่นอนนะคะหรือ3สูตรนี้ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดมันก็อาจจะไม่ใช่ทั้ง3ไม่ใช่ตัวที่มันชนกันครบ3สูตรนี้ได้นะคะสำหรับตัวที่มันชนรองลงมานะคะตัวที่ชนรองลงมาจาก3สูตรนี้ก็คือ มี7นะคะ ตัวรองนะคะ รองคือ7ค่ะแล้วก็ มันก็อาจจะเยอะอีกเหมือนเดิมนะคะจะมีคนมาโวยวายว่าเยอะอีกเหมือนเดิมนะคะ4ชน2สูตรนะคะ แล้วก็1ชน2สูตร ซึ่งมันก็ไปชนกับ2สูตรที่ให้ก่อนหน้านั้นนะคะ มีตัวไหนอีกก็มี5มี9มีเยอะนะคะมีเยอะเพราะเลขเด่นมันมีหลายตัวค่ะเพราะสูตรนี้ก็มี7ตัวสูตรนี้ก็มี7ตัวเมื่อดู2แค่เฉพาะ2สูตรที่มันชนกันนี่2สูตร2สูตรนี้มันชนกันก็คือ5ชน6ชน9ชน0ชน1ชน2สูตรนี้ที่มันเดินดีนะคะสูตรนี้12งวดสูตรนี้13งวดมันชนกันที่5ตัวก็คือ56901นะคะ56901ที่มันชนกันครบ2ตัวนี้นะคะเป็น5 6อาจจะไม่ชัดนะคะ56901คือเฉพาะ2ตัวนี้นะคะ เฉพาะ2สูตรนี้เท่านั้นที่มันชนกันนะคะ56901แต่เมื่อเราเอาสูตรที่1มาตัดด้วยมันจะเหลือแค่ ตัวเดียวนะคะ เหลือเพียงแค่2ตัวนะคะขออภัย เหลือเพียงแค่6กับ0เมื่อเรานำมาตัดกันก็เหลือเพียงแค่6กับ0ดูเฉพาะ3สูตรนี้นะคะดูเฉพาะ3สูตรนี้ตัวที่ชนกันก็คือ6กับ0ค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้นำสูตรอื่นมาตัดมันจะเหลือแค่6กับ0ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรรู้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะถูก 100% ค่ะเรามาดูสถิติของทั้ง3สูตรนะคะ ดูสูตรที่1ที่2ที่3ก่อนนะคะสูตรนี้ก็เดินดีนะคะ มีเลขเด่นอยู่7ตัวสูตรนี้ก็มี7ตัวตัวที่ชนกัน ครบ2สูตรมีอยู่5ตัวนะคะครบ2สูตรมีอยู่5ตัวมี4มี7มี8มี9มี0นะคะ2สูตรนี้โอกาสมาครบ10หน่วยสูงนะคะมาครบ10หน่วยสูงมากปรากฏว่าเลขที่ออกสำหรับ2สูตรนี้967นะคะ967ก็ตัวที่ชนกัน7ก็มาในหลักหน่วยนะคะ7มาในหลักหน่วยแล้วงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ ชนกันอยู่6ตัวนะคะอาจจะชนเยอะนะคะมีคนมาดราม่าแน่นอนว่าเลขหลายตัวเลือกไม่ถูกนะคะแต่ว่าถ้าเรามีตัวตัดมันก็ไม่มีปัญหานะคะมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรแต่ถ้าเราดูแค่นี้มันเยอะแน่นอนนะคะ ยอมรับว่ามันเยอะ เลขที่ออกคือ258นะคะหลักหน่วยคือ8นะตัวที่ชนก็มี8จริงๆนะคะแล้วก็แถมยังมีหลัก10มาให้ใน ในตัวที่ชนด้วยนะคะส่วนงวดวันที่16กรกฎาคมค่ะ16กรกฎาคมนะคะตัวที่ชนกันมี6ตัวอีกเหมือนเดิมนะคะเป็น2 3 4 6 7 8นะคะ แล้วเลขที่ออกคือ286หลักหน่วยคือ6นะคะตัวที่ชนก็6มา มี8มาในหลัก10ให้ด้วยนะคะแถมยังหลักร้อยให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใน6ตัวนะคะ แล้ววันที่1สิงหานะคะ1สิงหามีเลขชนกันอยู่4ตัวนะคะก็คือ9 0 1 2นะคะเลขที่ออกก็คือ391นะคะ391ซึ่งหลักหน่วยคือ1นะคะหลักหน่วยคือ1ตัวที่มันชนก็1ก็มานะคะมี9มาในหลัก10ให้ด้วยนะคะ แล้วงวดวันที่16สิงหานะคะ16สิงหา มีเลขชนอยู่ ให้ดูเฉพาะ2สูตรนี้นะคะมีเลขชนอยู่6ตัวนะคะก็คือ901 245นะคะ901245ซึ่งเลขที่ออกคือ811นะคะก็ หลัก1คือหลัก เลข1คือหลักหน่วยตัวที่ชนก็เข้านะคะเป็นเลข1แต่เมื่อเอาสูตรที่3มาชนแล้วมันก็เหลือแค่3ตัวเท่านั้นก็คือ014นะคะ014เราก็ตัดได้ก็เหลือ1นะคะพองวดวันที่1กันยานะคะ2สูตรนี้ตัวที่ชนกันก็6ตัวอีกเหมือนเดิมนะคะ6ตัวอีกเหมือนเดิม789 023นะคะ789 023เอาสูตรที่1มาตัดก็เหลือแค่7903นะคะเหลือแค่4ตัวนะคะเลขที่ออกก็คือ997นะคะหลักหน่วยเป็น7เลข9มาในหลัก10ให้ด้วยนะคะ งวดวันที่16กันยานะคะ2สูตรนี้ชนกันที่5ตัวก็คือ89123นะคะ89123เมื่อเรามาตัด กับสูตรที่1นะคะเหลือเพียงแค่2ตัวก็คือ2กับ3นะคะปรากฏว่าเลขที่ออกคือ083หลักหน่วยคือ3นะคะตัวที่ชนก็คือ3จริงๆนะคะแล้วก็งวดวันที่1ตุลานะคะ2สูตรนี้ชนกันอยู่5ตัวก็คือ89123 89123ไปตัดกับสูตรที่1ก็เหลือ3ตัวนะคะเหลือ2 3 9นะคะเลขที่ออกก็คือ893หลักหน่วยคือ3นะคะตัวที่มาก็คือ3มี9มาในหลัก10ให้ด้วยนะคะ มี9มาในหลัก10ให้ด้วย แล้วงวดวันที่16ตุลานะคะ2สูตรนี้ชนกันอยู่6ตัวก็คือ1 2 3 5 6 7นะคะไปตัดกับสูตรที่1ก็เหลือ157นะคะเหลือ3ตัวนะคะเลขที่ออกคือ051ซึ่งหลักหน่วยคือ1 หลักหน่วยคือ 1 ค่ะ ตัวที่ชนกันก็มาจริงๆนะคะ ส่วนหลัก 10 มี 5 มาให้ด้วยนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 1 พฤศจิกา2สูตรนี้ชนกัน 5 ตัว คือ 4 5 6 9 0 นะคะ 4 5 6 และ 90 แล้วไปตัดกับสูตรที่ 1 ก็เหลือแค่ 3 ตัวก็คือ 604 นะคะ เลขที่ออกคือ 406 ปรากฏว่าหลักหน่วยคือ 4 ตัวที่ชนก็ 4 นะคะ มี 0 มาในหลัก 10 ให้ด้วยนะคะ วันที่ 16 นะคะ 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็ 2 สูตรนี้ชนกันที่ 5 ตัวนะคะ 1 2 5 6 7 นะคะ ไปตัดกับสูตรแรกสูตรที่ 1 นะคะ ก็เหลือเพียงแค่ 2 ตัวก็คือ 1 กับ 7 ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 661 หลักหน่วยคือ 1 ก็มานะคะ วันที่ 1 ธันวานะคะ 1 ธันวา ตัวที่ชนกัน มันก็จะมีตัวชนกันก็จะมี 2 3 4 นะคะ แล้วก็ 6 7 8 มีชนกัน 6 ตัวนะคะ เมื่อไปตัดกับสูตรที่ 1 ก็เหลือแค่ 4 กับ 8 เท่านั้น เลขที่ออกคือ 9 9 4 หลักหน่วยคือ 4 นะคะ ก็มาจริงนะคะ แล้ววันที่ 16 ธันวาคม 63 2 ตัวนี้ชนกัน 2 สูตรนี้ชนกันที่ 5 ตัวนะคะ ก็คือ 5 6 9 0 1 2 นะคะ 5 ตัวเมื่อตัดกับสูตรที่ 1 เหลือเพียงแค่ 2 ตัวก็คือ 0 กับ 6 ตัวไหนจะมา เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่า ระหว่าง 0 กับ 6 ตัวไหนจะมาในหลักหน่วย บนของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 63 นะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% นะคะ เพราะสูตรมันมีหลายสูตรมาก เราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะ ก็ให้ เอาไปเปรียบเทียบกันหลายๆสูตร สูตรไหนที่มันเดินดีที่มันไม่เคยหลุด โอกาสและความน่าจะเป็นมันก็จะมีมากกว่าสูตรที่มัน เพิ่งเดินสั้นๆ หรือว่าสูตรที่มันหลุดบ่อยนะคะ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สูตรที่เดินดีตลอดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่หลุดนะคะ มันก็อาจจะเดินมา ได้พอสมควรแล้วมันอาจจะหยุดพักก็ได้ หรือสูตรที่มันเพิ่งเข้าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปต่อได้หรือมันจะหยุดได้ มันเพิ่งเข้ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะหยุดแค่นั้นก็ไม่มีใครตอบได้เหมือนกัน ก็หวังว่าวันที่ 16 ธันวาคม 63 เพื่อนๆจะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด แชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆท่านอื่นที่ยังไม่เคยได้ดูสูตรนี้ ได้ดูเผื่อว่าเราจะมีโชคร่วมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ